ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับ เกม ricardo milos
Wow.
คิมิโต
Oh no!
นะครับผม ก็โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับ จะเป็นเกมแบบ หนีพี่โตหรือเปล่าทำไมผมไม่ได้ยินเสียงแล้ววะ เรามีรถคันหนึ่งครับไม่สามารถก้มได้ แล้วก็ไม่สามารถเงยได้ โน้ตบุ๊ก เหมือนเราต้องหาสมุดนะครับ อ๋อ <laughs> เดินชนต้นไม้เราต้องหนี อะไรวะเนี่ย เราต้องหนีพี่โตสินะ <laughs> เป็นเกมในมือถือนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้ ตัวอะไรไล่หลังมาหรือเปล่าโอ้ยนี่อะไร ยังไงผมเจอกระดาษแล้วสมุดเดียว แล้วผมเจอสมุดหนึ่งเล่มเป็นที่เรียบร้อย เขาบอกว่าเกมพี่โตแต่ว่าผมไม่เห็นจะเจอพี่โตสักตัวเลย นี่ไงนี่ไงผมเจออีกเล่มละเรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราก็เจอไป3เล่มละ พี่โตอยู่ไหนวะ ไม่ได้หาสมุด หาพี่โตตอนนี้หาพี่โตอยู่ ตอนนี้ผมเดินมาไกลมาก อยู่ดีเพลงก็หายนะพี่โยมทำไมเพลงหายวะ มันไกลขนาดนั้นเลยเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นจะมีอะไรให้เก็บเลย โอเค แปะต้นไม้ไปเนี่ยเฮ้ยนี่ไงท่านผู้ชมเจอแล้วเฮ้ย
มีแค่นี้
เจอหนึ่งเล่มแล้วตอนนี้ผมก็ what โอเค ทีนี้ผมเจออะไรเนี่ยทางขึ้นได้ปะโอเค มันจะเป็น อะไรสักอย่างเฮ้ย นี่ไงผมเจอ อีกเล่มแล้ว ฮะ โกทัวคาแล้วผมจะเจอปะเนี่ย แล้วมันจอดอยู่ตรงไหนวะฮะ คงเจอเลยจริงอะ คงเจอรถอะจริงอะผมก็ไม่รู้ว่ามันจอดอยู่ตรงไหนแล้วตรงงอะไรก็ไม่รู้นะเจอสมุดอีกเล่มสองเล่มแล้วเนี่ยโอ้ ไม่เถียง เออ ท่านผู้ชมมาแล้ว กี่พี่โต เอลซีอะไรแล้วไม่ใช่พี่โตผมก็โทษผมไม่ผิดไปแล้วผมแมวสมุดแล้ว พี่โต ถ้าพี่โตลอยได้ แล้วนี่ มัน พี่โต พี่โตเชิญชิญคุณ เลยพี่โตผมไม่อยากจะเข้าอะไร เชิญชวนผม ตอนแรกก็บอกว่าพี่โตไม่มาแต่ตอนนี้พี่โตก็ไล่ไม่หยุดเลย ดัง รถอยู่ไหนนี่โอเคครับท่านผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าชอบก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องFAROZERด้วยนะ ครับผม ก็คือแบบมันหารถไม่เจอจริงๆไม่ต้องชม เราหาไม่เจอเลย อยู่ไหนก็ไม่รู้ เจอแต่ลงนารอบที่2แล้วเนี่ย ผมหารถแบบไม่เจอเลยเว้ยเอาผมว่าก็อ๋อ what ผมหาไม่เจอเลย เนี่ย พี่โตก็น่าจะ พอใจละ ก็นั่นนะครับบ๊ายบายครับผม เจอคลิปหน้า นะครับ ติ้ว